มันมีทฤษฎีบางทฤษฎีที่ออกมานะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นผลที่ทำให้ PAWSWAP เนี่ย มัน สูญหายจนเหลือ 4 ตัว มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง วันนี้เรามากล่าวด้วยกัน
คือ คอยมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้ เราจะมาเจาะประเด็นเรื่องของ PAWSWAP อย่างเดียว เนื่องจากเมื่อวานนี้เราได้ทำประเด็นเกี่ยวกับชิบะโดยรวมไปนะครับ แล้วก็มีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ PAWSWAP ความสัมพันธ์ระหว่าง PAWSWAP กับ ELON MUSK นะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูตรง paper นะครับ ก็จะเห็นว่าการกาวเนี่ย คือ PAWSWAP เนี่ยเขาจะใช้ Adapt มาเป็นเหรียญนะครับ ที่เป็นโปรเจกต์เว็บ 3 โดยเฉพาะ Twitter กับ Apple นะครับ 2 อันนี้ รวมถึงมีการเผา เขาบอกว่าจะมากกว่า 7 ล้าน นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการเผานะ แต่ ในอนาคตเราไม่รู้นะครับ ว่ามันกาวขนาดไหน ความมหัศจรรย์ของ PAWSWAP นะครับ อุปทานพันล้านล้านเหรียญ แต่เข้ากระดาน ได้ 4 หรือ 5 กระดานในวันเดียวกันตอน เมื่อประมาณ ต้นสัปดาห์หรือสัปดาห์ที่แล้วนะครับ น่าจะต้นสัปดาห์ เข้าที 5 กระดานเลยนะครับ ไม่ว่าจะ LBank Gate.io อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นกระดาน tier หลักๆ แล้วก็เข้ากระดาน Bitget ด้วย นะครับ ในวันนี้นะครับก็มีข่าวเหมือนกันว่าในเมื่อวานนี้มีข่าวว่าเข้ากระดานอย่าง Bitrue นะครับ แล้วก็ Bitconomy นะครับ Bitrue และ Bitconomy นะครับ ก็เป็นแบบ spot นะ เทรดเป็น USDT นะครับ ซึ่งกระดานแบบนี้ เข้านะครับ ไม่น่าจะทำให้ราคาของ PAWSWAP เนี่ยขยับราคาได้ เพราะมีหลายเหรียญนะครับ อย่างเช่นโวลต์อย่างเช่นอะไรพวกนี้ มียุทธศาสตร์แบบนี้หมด นะครับ ไม่ว่าจะชิงจาเองด้วย หรือตัวอื่นด้วย นะครับ ที่ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น V2 ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ศูนย์เกือบหายได้ เพราะเมื่อเช้านี้นะครับ ราคาพุ่งไปถึง 9,000 ที่ 07 ตัว จะเข้า 06 ตัวอยู่แล้ว ผมว่าเส้นไม่ใหญ่ทำไม่ได้ แล้วผมก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะมันก็เป็นเหรียญต้นน้ำจริงๆนั่นแหละ นะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอน ก็ถ้าเกิดคุณจะ สนใจในเหรียญนี้ก็อย่าเพิ่งเกิน100 ดอล นะครับใจเย็นๆไว้ก่อน แต่เหรียญเนี้ยนะครับผมก็บอกจริงว่าเส้นไม่ใหญ่ทำไม่ได้นะครับรวมถึงเร็วๆนี้ ก็มี partner สำคัญคือ Now Wallet นะครับก็น่าจะเป็นพวก DApp นะ แล้วก็ Now Node นะครับ ก็น่าจะเป็น partner 2อันนี้นะครับแล้วก็มีการกล่าวว่าไอ้ PAWSWAP เนี่ย จะเริ่มใช้ละ นะครับซึ่งผมคิดว่า น่าจะตรงกับ ไอ้ตัวของเทคโนโลยีของ SHIBARIUM อ่ะเรา intro ไปแล้วนะครับว่า เหรียญเนี่ย มันมีข่าวอะไรบ้างที่อัปเดตนะครับเรามาเข้าถึงทฤษฎีด้วยกัน นะครับใครอยากจะฟังก็แนะนำก็ฟังต่อ ส่วนใครคิดว่าเพอร์เจอร์ก็ปิดนะครับไม่เป็นปัญหาเลย อ่ะเรามาฟังทฤษฎีนะ อย่างนี้ ผมเมื่อวานผมทำข่าวนะครับเกี่ยวกับชิบะแล้วก็มี PAWSWAP ด้วย ปัญหาคือตอนนี้ มันมี Twitter นะครับที่ติดตามไชโตชิคุซามะคนหนึ่ง นะครับซึ่งคนนี้ ก็ใช้ ID นะว่า ชิบะอาร์มี่แคนาดา คนนี้มีข่าวตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกุมภาแล้วนะครับที่SHIBARIUM มันไม่เปิดนะครับแล้วมีคน บอกว่าSHIBARIUM จะเปิดอาทิตย์หน้านะครับ แล้ว ทางคุณชายโตชิบอกให้ขอโทษอีกคนหนึ่งแทนนะครับให้ทางชิบะ อาร์มี่แคนาดาขอโทษนะครับตอนนี้ชิบะอาร์มี่แคนาดาเขาก็พยายามที่จะสร้างกระแสต่อนะครับ บอกเป็นไปได้ไหมชายโตชิคุซามะเนี่ย คือ ELON MUSK เขาก็มีทฤษฎี 1 2 3 4 ผมไม่อยากเจาะรายละเอียดตรงนี้นะครับทั้งการโพสต์ทั้งการพูด ทั้งการใส่อีจิโมจินะครับทั้งการกาว คือคล้ายกันหมดเลย นะครับเราก็ ทำให้คนหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย ตกลงแล้วเรียวชิเนี่ย น่าจะเป็นวิกตอริกนะ แล้วก็ทาง ชายโตชิคุซามะเนี่ยน่าจะเป็น ELON MUSK นะครับเป็นแค่ ทฤษฎีสมคบคิดอย่าไปคิดอะไรมาก นะครับ แล้วก็มาบวกกับ white paper ที่ผมบอกนะมีการกาวไปถึง Twitter กับ Apple นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเหรียญตัวนี้อยู่ในเหรียญนอกกระแส คือไม่เอามาปนกับ Doge กับชิบะนะครับเพราะว่า Doge เนี่ย coin เนี่ยเขาทำในสายของ ของไอตัวของ Android ใช่ไหม นะครับไอตัวเนี้ยเขาก็มีการกล่าวว่าเขาจะทำในส่วนของ Apple นะครับหรือระบบ iOS นะ เขากล่าวแบบนี้นะ ซึ่งผมว่าเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลย ต้องลองดูนะครับทีละประเด็นนะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ Twitter อีก ไม่มากก็น้อย มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ELON MUSK แน่นะครับ อาจจะเป็นเจ้าของหรือคนดูแลโปรเจกต์นะครับของคุณชัยโตชิเนี่ย มา partner กับ ELON MUSK แบบอ้อมๆก็ได้ แล้วมีประโยคนึงที่ผมน่าสนใจนะครับ ชัยโตชิกุซามะเนี่ยบอกผมนะ ไม่ได้เก็บเหรียญนี้เลย นะครับ ไม่ได้เก็บเหรียญ PAW ไว้ แล้ว PAW ไม่ใช่ ส่วนของ SHIBARIUM คนก็เอาไปแกะ นะครับแล้วมันก็มีการโพสต์ว่า PAW คือ เทคโนโลยีที่มาจาก SHIBARIUM เอาละนะครับคนนี่งง นะครับ แล้วคนที่ชอบใช้แบบการกาวนะเราก็เป็นปริศนาเงี้ยหนึ่งในนั้นก็คือ ELON MUSK ถูกไม่ถูกไม่รู้ นะครับแต่เรารู้ว่ามีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วหนึ่งประเด็น ซึ่งตรงนี้เอาไปโยงกับชิบะตอนเดือนตุลาคม มีคนสัมภาษณ์ELON MUSK ตอนเดือนตุลาบอกว่าคุณถือชิบะไหมบอกผมไม่ได้ถือราคาร่วงปูดเลยนะครับคนด่าELON MUSK ใหญ่เลย บอก แม่งไม่ได้ถือชิบะ แม่ง ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับชิบะแม่งไปไหนไกลๆเลย เสร็จแล้วพอมาปีหลังๆเนี่ย ELON MUSK มีการกาวชิบะนะแต่มันก็ไม่ขึ้น นะครับเพราะว่าชิบะมันเหรียญใหญ่แหละ ผมก็เข้าใจนะครับว่าโมเมนตัมมันต้องขึ้นอยู่กับ Ethereum กับ Doge แหละมันก็ไม่ดีทั้งคู่นะครับ ถ้า เกิดกรณีที่ มันกาวเหรียญใหญ่ไม่ได้นะครับELON MUSK ก็จะมากาวเหรียญเล็กแทนอย่างเช่น เหรียญพวก AI นะครับโปรเจกต์ย่อยของ AGIX นะครับที่ทำร่วมกับ Cardano แล้วก็ เหรียญ Vessel X นะครับตัวนี้เป็นเหรียญเกมที่จะทำด้วยกับ SHIBARIUM แล้วก็เหรียญ PAW นะครับที่จะเกิดขึ้นและจะมีเหรียญบลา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 เกิดขึ้นอีก อ่ะลองไปตามดูนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราค่อยๆตามข่าวกันว่า มันมีเหรียญไหนที่เป็นเหรียญย่อยนะครับเราก็จะทำการระเบิดราคา แล้ววันนี้พอนะครับมีการกล่าวว่าจะเข้ากระดาน Binance นะครับเป็นรูปหมาใส่หมวก Binance นะครับหมาแบบขนยาวๆอ่ะนะ ลองไปดูใน Twitter เอานะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะ มี มี Easter egg นะ แล้วก็มีการกาวแบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แม้แต่ไซตามะเองหรือเหรียญอื่นๆเอง แต่มันไม่ได้ผล ราคาก็ไม่ขยับนะครับ ในท่ามกลางตลาดแดงแบบนี้ แต่ไอเหรียญบ้าเนี่ย ผมต้องบอกนะไอเหรียญบ้าเนี่ยขยับนะครับ เหรียญบ้าอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ดีแบบโดนกาวว่าไม่เกี่ยวกับ SHIBARIUM แต่ว่าเอามาจาก เกิดมาจากเทคโนโลยีของ SHIBARIUM โอ้ ผมปวดหัวเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าราคาจะไปเท่าไหร่นะครับ หลายคน ผมทำคอนเทนต์ไปเมื่อวานนะครับ บอก สองประเด็นที่พอเนี่ยน่าสนใจนะครับ คนก็มาคอมเมนต์ เอ้ย ผมรอย่อก่อนครับ ตอนนั้นมันอยู่ 4,000 เนาะ ขึ้นไป 3,000 4,000 นะครับ ผมรอย่อก่อนครับ พอมาตอนเช้าพุ่งพรวดไปเลย 9,000 นะครับ คือตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง แต่สิ่งที่ ถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนสายโฮเนี่ย นะครับ หรือว่าเล่นระยะกลางหรือระยะสั้นเนี่ย เอาระยะกลางกับระยะยาวก่อนเนาะ คืออย่างน้อยอ่ะ ช้อนไปทีละ1 ดอลก็ได้ นะครับ ผมแนะนำประมาณนี้นะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า กระแสมันเป็นยังไง มันไปได้จริงหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าเหรียญนี้ไม่ธรรมดา มีเหรียญมีหลายเหรียญกะจะทำแบบนี้ strategy แบบนี้ แต่ราคามันไม่สามารถจะส่งได้ ด้วยอุปทานประมาณพันล้านล้านอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคนโฮก็แค่หลักพันเองนะครับ หลักพันหลักหมื่นเองนะครับ ก็ถือว่า ต้องติดตามดู นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทฤษฎีเขาเอามาผูกกับ ELON MUSK เนี่ยแหละ แล้วหลายอย่างนะครับ ที่ผมทั้งเอกสารทั้งอะไรพวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว ฉะนั้น ไอตัวของ Swap เนี่ย จะใช้เสร็จเมื่อไหร่ ผมว่า SHIBARIUM ผมว่าอาจจะต้องรอเทคโนโลยีของ Polygon ก่อน นะครับ ที่เป็น Polygon ขั้นตอน beta เนี่ย ผมจำชื่อโปรเจกต์มันไม่ได้นะ แต่ส่วนหนึ่งคือ ไอเทคโนโลยีของ Polygon เนี่ย จะทำให้การ swap เหรียญเนี่ย คล่องขึ้น และการโอนย้ายธุรกรรมคล่องขึ้น นะครับ และอันนี้อาจจะทำให้ PAW SWAP เนี่ย ราคา พุ่งแบบโดนกาวก็ได้ นะครับ หลายคนก็ลุ้นละ ว่าเร็วๆนี้อาจจะเหลือ0 4ตัว ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ นะครับ ก็คือ0หาย3ตัว เพราะตอนนี้0 7ตัวแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องติดตามด้วยกันนะครับว่าเหรียญเนี้ย จะส่งไปได้ไกลถึง ฝันหรือเปล่านะครับในปีนี้ เพราะถ้าเกิดเข้า Binance ได้ก็หาเลยนะครับอยู่ดีแบบวันดีคืนดีเราไม่ได้รู้จักเหรียญนี้ตั้งแต่เดือนมกราผมก็เพิ่งอ่านข่าวเนี่ย นะครับแล้วผมก็ มาให้ทุกท่านหลายคนลองติดตามดูแต่ผมก็ไม่ได้ทำเป็นหัวข้อนะ ในตอนแรกๆนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้จักเหรียญนี้ จริงๆนะครับมันก็ต้องลองนะครับเพราะว่า ตลาดมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็ตัวใหญ่ๆเขาก็น่าจะเล่นเหรียญเล็กกันแหละ นะครับผมก็ไปทำในช่องที่2แล้ว นะครับเกี่ยวกับ ชางไห่ hard fork นะครับว่า Ethereum จะราคาแรงไหมส่วนตัวผมว่าไม่นะครับ มันอาจจะทำให้ Ethereum อ่ะคือ ทรงดีแล้วปั้นพวกเหรียญพวกเทคโนโลยีย่อยๆหรือเหรียญตัวโปรเจกต์ย่อยๆขึ้นไปนะครับสุดท้ายพอเวลา มันทำเขาเรียกว่า ถึงเวลาของมันจริงๆอ่ะนะครับในช่วงของ หลัง halving มัน merge รวมเข้าด้วยกันเลยนะครับกลายเป็น เครือข่ายที่ใหญ่มากๆนะครับฉะนั้นในปีนี้ผมยังมองภาพนี้อยู่ นะครับ เหรียญหลายเหรียญที่เกี่ยวกับชิบะเหรียญจะโดนยกขึ้นมาจะโดนดันขึ้นมานะครับ ฉะนั้นต้องติดตาม นะครับว่าเหรียญไหนบ้างนะครับก็แนะนำว่าให้เข้ากระดานก่อนนะ อย่าเพิ่งไปซื้อ swap นะครับบางทีโดน scam ด้วย บางทีไม่ได้เหรียญ นะครับมีความเสี่ยงสูงถ้าเกิดคุณจะเสียเงิน1,000กับคุณ รอเข้ากระดานให้ราคามันไปหน่อยคุณลงทุน1,000คุณได้แสนหรือล้าน ผมว่าโอเคแล้วนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ ตลาดมันจะแดงยังไงมันจะมีฝัดยังไงนะครับ เราสู้ๆไปด้วยกันเอาตัวรอดในสถานการณ์ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ทุกคน คือ winner ถ้าเกิดทำตาม mindset นะครับที่เอาตัวรอดได้ในตอนนี้ นะครับไม่ได้หวังว่าเฮ้ย ศูนย์หายไปเก็งชิบะศูนย์หาย4ตัวผมจะรวยนะครับ ศูนย์หาย2ตัวผมก็รวยแล้วผมมีรถอะไรพวกนี้ สถานการณ์อย่างเงี้ยทำใจเถอะนะครับผมก็พูดไว้ตั้งแต่ ต้นเดือนแล้วนะครับคือ Luna Classic ก็เหมือนกัน ผมก็บอกเลยนะว่าผมทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าราคามันพุ่งหรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับสถานการณ์ของตลาดแต่ผมรู้อย่างเดียวคือ Crypto never die นะครับ หรือคริปโตไม่มีวันตายนะครับ และมันจะเป็นเทคโนโลยีที่มาฆ่าเงินกระดาษในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่ ติดต่อนะครับ คือพูดคุยกันเป็น community ก็จะเป็น เหรียญ PAWSWAP นะครับ ก็หวังว่าทุกคน จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าไปกลัว FUD มาก ราคาจะลงยังไง เราค่อยๆหาทางด้วยกัน นะครับ เรามีทางอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าชางไห่ hard fork มา ไม่ วาฬไม่ทำอะไรตรงๆแน่ ต้องอ้อม แล้วบางทีเราอาจจะเสียโอกาสในการลงทุนบางเหรียญไป แต่เราก็อาจจะได้บางเหรียญมาแทน สู้ๆครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และเราก็ หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวนะครับ แล้วเราก็หวังว่า PAWSWAP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบเหรียญในกระแสของ เทรนของฮ่องกงนะครับ ในโซนฮ่องกง นะครับ หรือจีนเนี่ย นะครับ เพราะมันจะมีอยู่หลายเหรียญที่กระดาน Bitget เนี่ยทำการ list เอาไว้ นะครับ และเขาบอกว่าใครเป็นผู้ winner ไปดูเงื่อนไขเอานะครับว่า เงื่อนไขเป็นอะไรบ้างนะครับ ในการเล่นกิจกรรมตรงนี้ เพราะมันจะเป็นกิจกรรมพิเศษ แล้วก็ใครที่เข้ามานะครับ ท่านไหนที่เข้ามาสมัคร นะครับ แล้วก็ทำการเทรด เขาบอกว่าเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่$100,000รอคุณอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะมีรางวัลรองๆอะไรให้นะครับสำหรับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็ถ้าเกิดสนใจเข้ามาร่วมด้วยกัน คุณได้ 2 เด้งเลยนะ ได้ทั้งเงิน นะครับ ที่ได้จากการ เล่นเหรียญนะครับ แล้วก็ถือเหรียญไว้ และอีกส่วนหนึ่งคือได้จากกระดานด้วย ฉะนั้น Bitget นะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่ให้คำตอบสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ให้โปรดีๆ โปรพิเศษนะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า อาจจะต้องสมัคร ID ของผมนะครับ แล้วก็คุณก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดให้ แล้วผมก็มีกลุ่มของกระดาน Bitget ด้วยนะครับ ก็เข้ามา ใต้คลิปนี้ได้นะครับ